เราจะมาดูกันนะคะว่าเจ้าปังปอนด์ทำอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ นั่งตาแป๋วเลยค่ะ แป๋วแหววด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันนะคะ ให้ทายนะคะ ว่าเจ้าปังปอนด์ทำอะไรค่ะ ดูนะคะ ฟังกันให้ชัดๆนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าหลับยามนะคะ ตาเปิดนะคะ หลับยามค่ะ ตาเปิดนะคะ แต่หลับนะคะ สภาพนี้เราก็นึกว่ายังไม่หลับนะคะ สรุปว่าหลับค่ะ ฟังเสียงอีกทีนะคะ นอนอ้วนนะคะ